สวัสดีครับโอเล่ปาร์ค channel ครับวันนี้ มาที่ทุ่งนานะครับก็พอดีครั้งก่อนลงคลิป ชำต้นมะพร้าวนะครับก็เดี๋ยว วันนี้ ครบหนึ่งปีเต็มนะครับที่เราชำแล้วก็เราลงปลูกนะครับแล้วก็ผมจะมาอัปเดตว่า มันเป็นยังไงต้นมันขนาดไหนนะครับ ก็ วันนี้ครับมากับเสื้อนะครับเสื้อช่องนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวพามาดูนะครับ เนี่ยครับต้น ต้นแรกเลยครับต้นนี้ หนึ่งปีเต็มครับหนึ่งปีเต็มก็ ก็ สูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ พอดีพื้นมันต่ำนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยครับต้นแข็งแรงดีอันนี้คือต้องบอกว่าปลูกตามธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผ่านไปหนึ่งปีก็คือ จากที่เราชำ สี่เดือนแล้วก็เราก็เอามาลงปลูกอันนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นๆคือชุดแรกผมลงไปสิบต้นนะครับ อันนี้ก็จะปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ มาดูครับ รกหน่อยครับยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับต้นที่สอง ต้นที่สอง นะครับ อันนี้อันนี้ต้นเล็กครับอันนี้ดินไม่ค่อยดีครับตรงนี้ดินจะเป็นดินคล้ายๆเป็นหินนะครับตัวนี้มันจะ ตรงนี้มันต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับมันค่อยค่อยโตนะครับ อ้าว เด็กมาแล้ว <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกครับ นี่ต้นหนึ่งครับ วินเนอร์มายืนตรงนี้สิ ต้นมะพร้าวเร็ว สูงเท่าต้นมะพร้าวหรือยัง ไหน เด็กสองขวบกับมะพร้าวหนึ่งขวบเป็นไงเอายืนสิ อ่าดูสิ หันหน้ามา เฮ้ยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเออแล้ว เป็นไงคะต้นโตไหม
มันต่อมากพอแล้ว มันต้นนอนที่สุดมันเขียวมันเหมือนขึ้นขึ้น
อ๋อ เอาเข้าร่มก่อนค่ะไป ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สอง อันนี้อันนี้เพิ่งลงได้ประมาณช่วงดำนานะครับก็ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไร มากนะครับ เนี่ยครับก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ตัวนี้สวยครับ ไป เราไปดูต้นอื่นกัน มากับเจ้าของสวนครับ ไหนเจ้าของสวนหันหน้ามาสิ โอเคยกนิ้วด้วย โอเคค่ะ ดากคือขอดเถอะลูก เนี่ยครับอันนี้อันนี้ชุดสองนะครับอันนี้ชุดสอง เพิ่งเอา หินมากบนะครับไปเดิน ระหว่างนั้นเราก็มีต้นสักนะครับ
ไป
โอ้ตัวนี้ก็โตมากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยแล้ว นะครับ ตัวนี้แข็งแรงแล้ว ระวังลื่นนะ นี่สวยงามมากเลยครับต้นสมบูรณ์นะครับคือเราปลูก เราปลูกช่วงดำนาพอดีฝนเราก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับอันนี้คือตามธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสองเหมือนกันนะครับ ชุดสองก็ลงอีกสิบต้นนะครับรวมทั้งหมดอยู่ที่ทุ่งนาก็ยี่สิบต้นนะครับ นี่สวยแต่ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับ
เราได้ไปแล้ว ไป
บัตเตอร์ไฟล่ะ
ไปนี่ มันกลับมาพ่อ ไปไหน ไป
ต้นนี้ก็สวย
สวยอ่ะ
ดูทุ่งนาครับทุ่งนาก็ ข้าวก็เริ่มจะ สวยแล้วครับกำลังจะตั้งท้องแล้วครับ โอ้เดินเก่งจังเลย
ไม่ได้
อันนี้ต้นที่ เจ็ดนะครับ ก็ ช่วงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ <laughs> หญ้าก็จะรกๆหน่อย นี่สวย ดูครับดูมุมทุ่งนานะครับวิวทุ่งนา นี่ครับอีกต้นหนึ่ง คือต้องบอกว่าปลูกตามธรรมชาตินะครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับก็เพิ่งลงไปได้ประมาณสักสองเดือนสามเดือนนะครับ พอแล้วลูก พอแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็มาปลูกต้น ยูคาลิปตัสนะครับประมาณ ห้าร้อยต้นนะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นต้น พยุงนะครับพยุงตรงนี้ก็ประมาณ ประมาณเกือบร้อยต้นนะครับตรงนี้นะครับ เราจะยังไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเพิ่งปลูกเหมือนกันปลูกได้ประมาณสองเดือนนะครับ ไปเดินเดินเดิน เจ้าของสวนเดินเร็ว เร็ว let's go ขี่ม้าไป เฮ้ยลื่นลื่น ค่อยๆเดินมันลื่นค่อยๆเดิน เฮ้ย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  ออกออกว่าถนน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาน้ำน้ำขวาขวา เฮ้ยเฮ้ยมันสิบมืน เฮ้ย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 มันจะลื่นเดินดีๆ ไปเดิน โอ้ย นี่ก็ เป็นชุดแรกเหมือนกันนะครับชุดหนึ่งปีต้นนี้ดินจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะปลูกอะไรสังเกตต้นมะเขือก็ไม่ค่อยสวยมะพร้าว อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ก็ต้นหนึ่ง แต่ก็ถือว่าถือว่าดีครับเพราะว่าแตกหน่อมาเยอะเลย กำลังแตกใบขึ้นนะครับ โอ้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงพามาอัปเดตนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูที่สวนว่าปลูกอะไรบ้างนะครับก็ช่วงนี้หญ้ามันจะรกๆหน่อยมันถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยว ช่วง อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะมาอัปเดตที่ทุ่งนาให้ดูนะครับ ต้นมะพร้าวกำลังสวยครับก็ เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับ ก็แค่ชำนะครับแล้วจะมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง โอเล่ปาร์ค channel ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวพามาอัปเดตครั้งต่อไปอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ